สวัสดีทุกคน เรากำลังติดต่อกับคุณ GURU.Markets มาเริ่มกันด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน ต่อไปอีกเล็กน้อยเราจะพิจารณาตัวบ่งชี้แต่ละตัวในรายละเอียดเพิ่มเติม คุณสามารถหยุดชั่วคราวได้หากคุณต้องการ เราขอแนะนำให้คุณศึกษาตัวชี้วัดทั้งหมดของบริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษาอย่างละเอียดมากขึ้น ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบตัวชี้วัดพื้นฐานหลักของบริษัท Syndax Pharmaceuticals Incorporated Ticker SNDX บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Syndax Pharmaceuticals อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Cancer Blood มีบริษัทเข้าร่วมการประเมิน สิบแปด บริษัท ดูการตัดสินใจที่เกิดขึ้นตอนท้ายวิดีโอ ผลลัพธ์โดยรวมของบริษัทที่ศึกษา ลบแปดจากสิบคะแนน ผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ลบ หนึ่งจุดเก้า คะแนน หากมองในภาพรวมจะเห็นได้ว่าครอบคลุมตลาดสหรัฐทั้งหมด เราจะเห็นว่าผลลัพธ์เฉลี่ยของตลาดโดยรวมคือ หนึ่งจุดแปด คะแนน เทียบกับคะแนนติดลบ แปด คะแนนสำหรับบริษัท Syndax Pharmaceuticals การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Syndax Pharmaceuticals Incorporated และหุ้นประเภทย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Syndax Pharmaceuticals Incorporated แสดงให้เห็นถึงพลวัตที่ติดลบ ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาของหมวดหมู่ย่อย แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Syndax Pharmaceuticals Incorporated มูลค่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ และมูลค่าตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ สิบสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าหนังสือของหมวดหมู่ย่อยนี้อยู่ที่ สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบมูลค่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าตามงบดุลแล้ว เราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Syndax Pharmaceuticals ในหมวดย่อยกรณีการประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ เก้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าทางบัญชีของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แยก ลบหนึ่ง คะแนน บริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษามีหนี้สินทางการเงินมูลค่า ศูนย์จุดสามสามเก้า พันล้านดอลลาร์ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนของบริษัท ผลลัพธ์สำหรับระดับภาระหนี้ของบริษัท แย่มาก ลบ สอง คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ของบริษัทต่อรายได้คือ ศูนย์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย ศูนย์ การประเมินมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ของบริษัทต่ออัตราผลกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย แย่มาก ลบ สอง คะแนน กำไร สิบสอง เดือนล่าสุดติดลบ สามร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคตในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้านี้ไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรที่คาดการณ์ในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดย่อย แย่ ลบ หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนราคาต่อยอดขายของบริษัทอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ สิบเจ็ดจุดห้า การประเมินอัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ แปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคต สิบสอง เดือนข้างหน้ายังไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดการคาดการยอดขายในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ไม่ดี ลบ หนึ่ง คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ติดลบ สี่ร้อยยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดหมู่ย่อยติดลบ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินขอบเขตเมื่อเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย เทศบาล ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดหมู่ย่อยคือ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานของบริษัทคือ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมีมูลค่า หกล้านแปดแสนสองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ การประเมินปริมาณเงินทุนต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานของบริษัทติดลบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบจุดสี่ พัน ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยติดลบ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง พัน ดอลลาร์ การประเมินผลกำไรของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย สหกรณ์ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ยอดขายของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหรียญสหรัฐ ในหมวดย่อย สามแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์ การประเมินรายได้ต่อพนักงานเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ห้องน้ำ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นที่ขายคิดเป็น ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยที่ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI สิบสี่ แสดงระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัท Syndax Pharmaceuticals Incorporated ในขณะที่ระดับ RSI สิบสี่ ของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้นจริงของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสองห้า เหรียญสหรัฐ ราคาโดยประมาณสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดสามเจ็ด ดอลลาร์ มาดูตารางการสั่งซื้อกันดีกว่าครับ ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ได้รับการยอมรับต่อสาธารณะทั้งหมดของระบบอ้างอิงการประเมินหุ้นในฤดูกาลนี้ GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากผลการวิเคราะห์หุ้นของบริษัท Syndax Pharmaceuticals Incorporated ระบบสารสนเทศและอ้างอิงเพื่อการประเมินราคาหุ้น GURU.Markets การตัดสินใจเกิดขึ้น เปิดคำสั่งขายที่ สิบหกจุดสองสี่ ดอลลาร์ คำสั่งถูกเปิดเนื่องจากบริษัทมีการประเมินมูลค่าและแนวโน้มราคาที่ค่อนข้างไม่ดี องค์กรได้รับการประเมินโดยใช้แบบจำลองการประเมิน ดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ สิบเอ็ดจุดหกสอง จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ ยี่สิบจุดแปดหก ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งจะถูกปิดโดยอัตโนมัติตามผลการซื้อขายณวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่กำหนด เครื่องหมายการค้า เอฟ แอล อาร์ เป็นคำสั่งซื้อหลัก วิดีโอของข้อตกลงหลักได้รับการเผยแพร่บนช่องแล้ว กรณีปิดออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่ง ออเดอร์หลักหรือออเดอร์คงเหลือ การสั่งซื้อครั้งที่สองจะกำหนดราคาสุดท้าย ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบและใช้บริการระบบข้อมูลจาก GURU.Markets